สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ วันนี้ ส พาโชคกับสีภาพพี่พาน้องมาพบกับ แม่แปลงครับคนดวงเฮงครับ เฮงตลอดครับถูกหวยตลอดเลยครับ ทุกงวดครับแม่แปลงครับเป็นเพิ่นเป็นผู้โชคดีเลยครับ เพิ่นก็ เที่ยวไปมาหาปูเนี่ยแหละครับเพิ่นถึงโชคดีครับ มื่อนี้ ส พาโชคกับมาที่บ้านประจำกับมาพ่อกับแม่แปลงคือเก่าละครับ จังไดพี่น้องก็ตาม ส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแนวทางจากแม่แปลงครับ ตาม ส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
พี่น้องพ่อครับแม่แปลงครับเพิ่นมาจากนาสีนวลคนที่โชคดีตลอดกาลครับ สวัสดีครับแม่แปลงครับ
สวัสดีครับ
แม่ป่าแล้วยังว่าป้ามาด่าไล่อีกแล้วเนาะว่าซั่นแม่ป่าว่า
เป็นจังไดก็โชคมาหลายบันไดก็ครับแม่แปลงเว้ากันดีๆบัดเฮา
อ่าได้ ได้แปดหมื่น
ได้แปดหมื่นได้ได้ตัวใดได้เจ็ดศูนย์หรือได้อัน
ได้เจ็ดศูนย์ได้สองห้า ได้โตด
บาด
โตดร้อยหนึ่ง
ถูกทั้งบนทั้งล่างทั้งสามโตโต๊ด
แม่น
บ่ธรรมดา
แต่ว่าเจ้าของคือว่าฮือฮือสิเป็นบุญบารมีเจ้าของที่ว่าถือเลขงวดบางหนึ่งที่ว่าสองแสนสามนั่น
ค่ะ
อันที่ข่อยเว้าว่าคันถืองวดนี้สิไปซื้อผ้าไปถวายนะ
อืม
ค่ะ
ข่อยก็ไปบูชาผ้าไปถวายแต่ว่าเห็นเลขอยู่ฐานเพิ่นนั่นน่ะหนึ่งเจ็ดสองมันมาออกสิบเจ็ดนั่นน่ะ
อืม
งวดนั่นน่ะงวดออกสิบเจ็ดนั่นได้สามหมื่นห้าน่ะ มันซื้อบ่ได้เพิ่นบ่ขายมันถือเลขนำหนึ่ง
ค่ะ
งวดนั่นน่ะก็มางวดนี้ล่ะ งวดนี้ก็ได้แปดหมื่นได้สามตัวโต๊ดสองตัวบนสะสองตัวล่าง
โอ้ยคือโชคดีโพดเนาะ
งวดนี้
อ่าถูกทั้งเก่งทั้งโต๊ด
บัดนี้แม่พูดได้หลายปานใดบัดนี้แม่พูด
ยายพุทธนี่บ่ทันได้ถามกันเพราะว่าเราเรายากนำมันลูกเราอยู่โรงพยาบาล
แต่ว่า
อ๋อ
เลยบ่ได้คุยกันเรื่องนี้
อืมแต่ว่ารู้ว่าเราถูกอยู่
แม่นคือหันก็ถือคือกัน
ทีมงาน
ไหนล่ะแม่
นี่สี่
ถือ งดก็ถือ
ทีม
แม่นุช
ป้าแววก็ถือ
สี่ห้า
ทีมเก่านี่ตัวทีม
ทีมงานนี่ถือหวยตลอดให้เขาไปอยู่นำทีมนำได้ไปหยัง
<laughs> มันจะได้ย้ายบ้านมาอยู่ทั้งคนนี่เนาะ
ก็มาจังซี่ล่ะมานำปูงสิล่ะมาหา
แม่นุชได้หลายปันไดเนาะแม่นุช
เด้
แม่นุชได้หลายปันได
มาพวกน่ะ
ลอตเตอรี่หาใบ
มานั่งอยู่นี่มานั่งเฮี้ยงกันกับแม่
ป้าแววอันก็บ่แม่นได้สองหมื่น
แม่แววถูกเท่าใดบัด
แล้วก็ได้
ป้าแววได้สองหมื่นล่ะ บ่รู้เด้อ
โอ้ได้ทุกผู้ทุกคนเนาะ
แต่ว่าอันอันเพิ่นพูดเนี่ยบ่ได้ถามกันเพราะว่าเขาก็เรื่องยุ่งเรื่องของลูกเขายุ่งสินะ ก็บ่ได้ถามกันคัก
อืม
คันสิไปคุยกันเรื่องนี้มันก็คุยบ่ได้จังซี้
อืม แม่น
ถ้ากัน
บาดนี้งวดนี้เห็นไปตัวเลขมีแนวทางไป
เอา โอ้ยแนวทางบ่
ครับ
วันนี้แม่
เว้าสู่ฟังแน่
แม่แปลงมากตัวใด
เห็นตัวใดมากตัวใดแล้วเดี๋ยวนี้ในใจมีไปติ้งติ้งตองตองไป
ซื้อ ค่ะ
ข้อยซื้อข้อยซื้อไว้นี่สิบสี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าแล้วมาเจ็ดเก้าเจ็ดซื้อแต่โตงวด
โอ้
แล้วบัดนี้มาซื้ออันสิบสี่สิบห้าเก้าเจ็ดอันนี้ข้อยซื้อไว้นี่อย่างละสองร้อยตัวแล้วบนสองร้อยล่างสองร้อยบ่ได้ตัวเลย
ตัวใดตัวนักนะตัวใดสองร้อยตัว
บ่เว้าเลย นี่ละตามนี่ละ
ตามตัวที่ซื้อต่อกัน
สิบสี่สิบห้าเก้าเจ็ด
ซื้อแต่เต้างวด
นั่นปะ
ซื้อแต่ต่องวด
ฟันดีบ่บัดนี้แม่แม่แปลง
บัดนี้มื้อคืนวานคืนก่อนข้อยก็ฝันว่าได้ขางูงู
อืม
ตายขางูตายตัวหนึ่งก็ยังว่า
อ่า
แต่ว่าบัดนี้ปู่จำเอาเลขมาให้เบิ่งบัดนี้มันตรงกันกับของเราเบิดแหม
ฮะ อืมอืม
บ่มีแต่สองบ่มีบ่มีของข่อยมันเป็นสองเจ็ดของเราเป็นสองแปด
สองแปด
แต่ว่าข่อยซื้อลงมามีเบิดซุโตสิบแปดสิบเก้าสิบสามนี่ซื้อไว้แล้วแต่ว่าอันนี้คือมันเอาอย่างละร้อยโตคือมันอ่ะสิบสี่สิบห้าสิบสิบสี่สิบห้าเก้าเจ็ดอย่างละสองร้อยโต
สิบสี่สิบห้าเก้าเจ็ด
อันนี้คือตัวหนัก
อันนี้ตัวนาของเรา
ตัวนักล่ะ
สิบสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็เก้าเจ็ด
อืมตัวนักนั่นล่ะ
ครับ
ตัวนาของแม่แปลง
อืม
ซื้อไว้เท่านี้
บ้าน
กลับบ่แม่แปลง
บ่บ่กลับข่อยข่อยข่อยซื้อล่างพร้อมนะหะนะนี่แต่ล่างนี่น่ะน่ะ
บ่กลับเลย มีแต่ล่างแม่นบ่
แม่น
โอ้
คนละคนละว่าเก่ง
ล่าง
ล่างอย่างเดียวตัวนี้
กว่าเลขกันนะลูก แม่นนั่นล่ะซื้อแต่ล่างนี่หั่น
ล่างอย่างเดียว
แบบบอกกลับ
บนบ่ทันซื้อแม่นบ่จ้า
บ่บ่
แต่ว่าซื้อแล้วฝันดีบ่ค่ะแม่แปลง
ซื้อแล้วมาฝันว่าขางูกันยังว่า
ตอนมาได้ขางู
ฝันมาได้ขางู
งูอยู่ในแหอุ้มแม่นบ่มันเลยยกข้อขึ้นพอเราเอาไม้ไปสอดใส่ข้อมันน่ะเนกใส่หมองไหแตกพอแล้วเอาไม้ขีดขึ้นมันสิมันตายแล้ว
อ่ะ โอ
งู
้
บัด
งูอยู่ในโอ่ง
งูอยู่ในไหอุ้ม
งูอยู่ในไหโอ่ง
ไหอุ้มแล้วบัดนี้ไหมันแตกไหมันแตกก็เลยเอาอันมันยกหัวขึ้นมาก็เลยเอาไม้ไปสอดใส่หัวมันแล้วก็เลยเนกขึ้นใส่ใส่ไห
โอ้เลยเอาขึ้นสิ
แม่นมันตายไปเนี่ยเขาเลยขีนขึ้นเบิ่งขีนขึ้นขีนใส่ไม้ขึ้นเบิ่งจ้ะบัดนี้เลขมันมาเลขมันมาเข้ากันกับแม่ผ้าในป่ามาเรานอนอยู่วัดมาบ่เป็นจังซี่เด้อ
อืม
บอก
มามาเราเป็นคือบ่แม่นอยู่นำกันจังซี่แหมคือเขาเป็นอีกอันหนึ่งจังซี่ถ้าเรามาให้กูจำผัวได้นี่
โอ้
อืม
ยาจ้อยนี่บ่
แม่นเพิ่นว่าน่ะอยู่บ้านเราเราบ่เว้าจังซี่เด้อ
เจ้
มาอยู่นี่เราเว้า
โอ้
แล้วก็เราก็เว้าแล้วปู่อาบน้ำมนต์ให้แล้วเราก็นอนอยู่นี่หมู่ข่อยลงไปหาปู่ทองมาขึ้นมาเราบอกเราขึ้นมาเราก็เว้าเลยเราว่าปู่มากระซิบก็เลยถามว่าปู่อยู่ไสปู่อยู่ในนี่บัดนี้แล้วเราว่า เห็นตูบ่บ่บ่เห็นแต่ว่าได้ยินแต่เสียงมาแล้วว่า เราถามมาซื้อเลขบ่ตามเราบอกเมื่อวานนี้เนาะ กูถามเราว่าซื้อเลขบ่เราว่าซื้ออยู่กันซื้อเลข กันซื้อเลขนะก็บอกแน่เลขสิไปซื้อแล้ววางซื้อแล้วนอนอยู่ว่านกูเลยซ้ำใส่หูแล้วว่าเจ็ดศูนย์สาม
อืม
มาแล้วก็บอกคำนี้มาตลอดเด้
แล้วเว้าคำเก่าตลอด
แม่นแล้วเราว่าเมื่อบาทมื้ออื่นนี่สิมาอีกมาเนี่ยมาแล้วคันมาแล้วคือ สิยับ
อืม
คันปูว่าเจ็ดศูนย์สามซื้อได้นั่นปูเฮ็ดขันน้ำมนต์ออกมาให้แล้วว่า เบิ่งน้ำแม่นี่แม่นี่ทายไว้ เลขขันน้ำมนต์ที่ว่าปูเฮ็ดขันน้ำมนต์ออกมาให้ แม่ป่าเราอาบ สามศูนย์เจ็ด
โอ
อืม
เบิ่ง้แม่บ่เชื่อไหนน้ำแม่นี่เราทราบกันนะ
ก็เลยมาเป็นเจ็ดศูนย์สามคือกัน
แล้วบอกเจ็ดศูนย์สาม
เป็นมาเล่าว่าว่าเจ็ดศูนย์สามเป็นเป็นตัวเดียวกันกับขันน้ำมนต์
อืม แมน แมนมื้อนี้มาเฮ็ดน่ะนะคะน้ำมนต์น้ำโทรศัพท์น้ำแม่นี่น่ะ อ้ายเอาแม่มึงเจ้าบ่เชื่อแม่นี่มาเนี่ย โทรศัพท์เจ้ามา
ขันน้ำมนต์
เลยเป็นเลขตัวเดียวกันต้น
อัน ขันน้ำมนต์นั่น ไปจอยแหมที่เจ้าอันได้ที่ว่าปูจำแล้วเฮ็ดอันมาให้อาบแหม เจ้าไว้ใจ
โทรศัพท์ก็เด้
เจ้าก็จับอยู่บางหัน เอามาเพิ่ง
อ่ะนั่งนั่ง นั่งนี่
แม่นบ่
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ด อันขาวๆใหญ่ๆคือศูนย์บ่
นั่นเด้เลขสามอยู่ทางใต้ใหญ่ๆน่ะ
แมน
อืมแม่นเจ็ดศูนย์สามไม่ดี
เลขเจ็ดอยู่นั่น
เจ็ดศูนย์สาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสามสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด อ่า
ก็เลยมาเข้ากับมัน แม่แปลงฝันนี่ป่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
อ่า เห็นปะ
เฮ้ย
เบิ่งเลย
แม่แปลงฝันก็ว่าฝันมาได้ขางูในโอ่ง
ยกให้นะใส่กล้องให้นะแม่
งูตายในโอ่งฝันว่า
อ้าวนี่ขันน้ำมนต์ที่เฮ็ดรักษายาจอยมันบ่ที่ที่เฮ็ดอาบให้ยาจอย
แม่น
สามศูนย์เจ็ด
โอ
สาม้ศูนย์เจ็ดนั่นละจ้า
เป็นคำคำที่แม่ยาจอยเราเห็นเลยเนาะ
อืม ครับ
ยาจอยแล้วว่าปูบอกปูอยู่ในนี้
เจ็ด
เจ็ดศูนย์สามเอาเอาเอาลงมาทั้งที่อีกในมือนี่อืม
ก็บังเอิญ เป็นเลขน้ำตาเทียนอยู่ขันน้ำมนต์ที่เฮ็ดอาบให้เล่าเนาะ
เอา
ที่ปูจำ
<laughs> เอาพี่น้องอย่าตาไล่เด้อครับ
ตอนตอนเรานอนหลับ ตอนเรานอนหลับปูมากระซิบหูเล่าเห็นบ่
เอา นี่ครับ
ตัวเดียวกัน
สามศูนย์เจ็ดครับ
ตัวเดียวสามศูนย์เจ็ด
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
สามศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์สามของเราน่ะ
เจ็ดศูนย์สามของเรา
อืม
แม่น
อืมของเราเจ็ดศูนย์สาม
ผู้นี้เป็นสามศูนย์เจ็ด
อัน
วันนี้
ค่ะ
นี้สาม
เราเลยบอกว่าเราเลยบอกว่า
ก็เลขตัวเดียวกันเนาะ
เราเว่าเมื่อวานนี่เราว่ามื้อนี้เราสิมาย้ำเราว่าขันขันปูยังให้ตัวเก่าอยู่
ค่ะ
โอ้อันของเราเป็นเจ็ดศูนย์สาม
ฟาดโลดว่าซั่นเราว่า
ครับ
อันปูยังให้ตัวเก้าอยู่ฟาดเลยติ
เราว่า
เอาเอาแม่นอีหลีได้ตรงกันของเล่านั่นให้เจ็ดศูนย์สามยาจอยแล้วว่าปูมา
อ่าแม่น
แต่ว่าสิบเจ็ดนั่นเราเมื่อเฮือนเมื่อหาบเอาเมื่อเช้านี่ขี่รถออกมาเราบอกเลยได้สิบเจ็ดล้านไปซื้อเอาโลดละวัน
กระซิบบอก
โอ้เราบอกเลยทีครับตั้งแต่ออกบ้านมาเลย
ขึ้นรถแม่นอยู่ทั้งรถ แม่น เว้าจนเดียวนี่นะ
อืม
ค่ะ
เรายังเบาความเก่าอยู่จ้ะ
ตัวเดียวกันเนาะ
อืม
นี่ละ
สามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สามตัวเดียวกันเลยกับขันน้ำมนต์
เอาก็มาเข้ากับเลขแม่แปง
อันนี้เบิ่งให้เบิ่งกัน
อ่า
อืม
แม่แปงก็มาฝันว่างู
อันนี้เด้อ
งูอยู่ในองค์
อันนี้เด้อ
ค่ะงูตาย
อันนี้เด้อ
อันนี้มาจากไหนนี่
อันเดียวกัน
อันเดียวกันบ่
อันนี้ขันน้ำมนต์ของป้าแวว ขันน้ำมนต์ป้าแวว
ตัวเป็นตัวใด
เอาจับนิ่งๆเจ้านิ่งๆ
อืม
เขาก็ได้ทาย เนี่ยมันเข้ากันกับเลขปู
เป็นยังล่ะบ้าน
เข้ากันกับเลขที่ตั้ง
เพราะ
เลขที่พอ
ขันน้ำมนต์ตัวเดียวกันบ่
จ้ะ
เจ้าเห็นไป
พอพอท่านเห็นจ้ะ
อันขันน้ำมนต์มันมีสองขัน
เอากับขอเบิ่งน้ำมีพอ
ค่ะเดี๋ยวจะไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิมีอยู่อันนั้นหนึ่งอยู่ครับ
จะไปถามแล้วดอก
เนี่ย
เห็นบ่เป็นตัวใด
ผู้ว่านี่เราออกมาให้เบิ่งเขาจนว่าป้าทูซื้อไปเบิดเลยตัวนี้เลขจน
แปลว่าออกตัวนี้
ตัวนี้แปลว่าออกว่าท่านให้ห้าว่า
ว่า
ฮะ เอาให้ให้พ่อใหญ่สอพาโชคเป็นผู้แปล
เดี๋ยวถึงจังหน่อยไหมนี่อืม
นะ ตัวใด
ตัวได้ล่ะ
มีศูนย์มีเจ็ด ศูนย์เจ็ดตัวนี้
ว่าเอามันก็มีแต่เลขตัวเดียวกันตัวป้าเดียวกัน
อ้าวแม่นนั่นเนี่ย
นี่เด
หมดตัวสั่น
ศูนย์เจ็ด
อยู่นี่เดตัวใดนี่
อันนี้สำหรับคลิปนี้โซ่เลขแม่แปลงเด้อค่ะเด้อเป็นเลขของแม่
เจ็ด ครับ
เอาให้แม่แปลงเอาจับให้น่ะเออก็ได้เห็นทุกกล้อง
เอาแม่แปลงจำให้แน่
อืม
เอา
เอา
แนวทางเด้อค่ะเด้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
แนวทาง
อ
เอฟ ซีอ่ะ
อืม
มากะซื้อ
ค่ะโอ้ยเลขมีแต่ง
เอาเอาใช่
เอาจัง
า
ไหมเอาโอเคครับขอบคุณครับ
ใดเก่าตามคนดวงเฮงนะครับ
มๆค่ะขอบคุณค่ะแม่นีค่ะ
เอาเลขแม่แปลงบาทหนึ่ง
ครับขอบคุณครับวันนี้ได้แล้วครับ
เอาวันนี้เป็นเลขแม่แตงเด้อค่ะ
แม่แปลงเราซื้อไว้แต่ตองวด
โอเคครับ
เราซื้อไปแต่ตองหวดแล้ว
หนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าเจ็ดพ่อกลับพ่อ
เอาโอเคครับแค่นี้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเบิ่งเลขแม่แปลง
ล่างล่างอย่างเดียวนิ่ง
เน้นเน้นล่าง
ก่อนบัด อัน
ๆค่ะ
อย่างเดียว
นี้พอละได้ละ
อ่า
เปิดบ้านได้เห็นอย่างมั่งนี่น้ำแน่เด้อ
อยากไป
ครับ
เอานี่เลขแม่แปลงคนดวงเฮงนะครับ แล้วฝันว่าได้ขาเฮงูได้ขาหรือว่าได้ขาของงู
ขาขางูตายซื้อแล้วฝันว่าได้ขางู
ซื้อแล้ว
เราซื้อแล้วเราฝันว่าได้ขางูงูตายแล้ว
ซื้อแล้วนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าเกียรล่างอย่างเดียวนะครับ
ถ้าฝันจังซี่มันเป็นยังไงกันแต่เก่าแม่แปลง
คอยอยู่เว้าฟังนะงวดมันออกสิบเจ็ด ที่ข่อยว่าข่อยได้สองแสนสามมานะ
เออ
ข่อยซื้อเลขสิบเจ็ดแล้ว ข่อยฝันว่าข่อยได้พญานาคข่อยได้ขาพญานาคพญานาคตัวบ่ใหญ่บ่มีหงอนข่อยเอา ลอยมาหาข่อยข่อยเอาเสียมนี่สับคอไว้
โอ้
ที่ออกสิบเจ็ดน่ะ
แสดงว่าเลขอยู่ในนี่งวดนี้ก็ได้แน่นอน
มั่นใจแล้ว
บ่รู้คือกันเนี่ย
เราซื้อแล้ว
เราซื้อแล้วแหม
คือเราดิเนี่ย
อืมเราซื้อแล้ว
เน้นเน้น
ข้อยซื้อแล้วเนี่ย
เน้นเน้นล่างอย่างเดียวแบบบ่กลับเลยค่ะ
บ่กลับพร้อม บ่กลับแม่นบ่แม่แปงบ่ทันกลับแม่นบ่
บ่กลับ บ่กลับล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวบ่
แต่ว่าเพิ่นว่าข่อยเก่งก็เลข
<laughs>
อันนี้ตัวนักเนี่ยอันนี้ตัวนักเนี่ย
เอา ค่ะ
เอาโชว์มาทางนี้คอยทายนะเอาจับนิ่งๆเจ้า
ขีดเส้นใต้ไว้หมดเนาะนี่เนาะ
แต่ว่าเลขแบบนี้ข่อยข่อยซื้อแล้วบัดนี้มื้อนั้นข่อยซื้อมาได้สองมื้อบ่มาเห็นนั่นมอมตรงปล่อยออกมาบัดนี้ห่วยเพราะว่า
เออแม่น
เก้าเจ็ดน่ะ
ตรงกัน
ก็เขียนตัวเลขตัวเดียวกันนี่
หนึ่งสี่
สิบห้า
อ่ะ
เออ
<laughs> แม่นหมด
หนึ่งสี่สิบห้าเก้าเจ็ดแม่นหมด
มื้อนั้นก็เห็นมันปล่อยออกมาเอาบัดนี้มื้อวานนี่มาบัดนี้พอเราเอาเอานี่ไม่เบิ่งเอา สาธุถึงในแม่ว่าซั่นเขาว่า
ค่ะ
อืม
จ้าถูกถือคือดอกแม่
เอาเอา
แปง
สาธุให้ถือเด้อแม่แปง
สาธุสาธุเอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่แปงก็ได้ครับ
แนวทางเด้อนี่เด้อนี่แนวทาง
ครับครับครับ
แนวทางแนวทาง
แนวทาง
ครับ
พี่น้องคิดเอาพิจารณาเอานะครับ
ค่ะแนวทาง
ค่ะ
อืม
แม่แปงแล้วก็
ขอบคุณแม่แปงจ้า
เอาตามคนดวงเฮงน้ำเลยครับผม
อืม
มันค่อย
แม่แปงแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้อจ้าแล้วจัดหนักแล้ว
บ่เสียหลายนะครับ ครับ
สองร้อย
เอาอย่างว่าทางนี้นะบัดนี้
ค่ะ
เอาสำหรับนะครับแนวทางของแม่แปงนะครับเราเอาไว้แล้วล่างอย่างเดียวพี่น้อง
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของแม่แปงครับก็มีอยู่สามคู่ครับ มีหนึ่งสี่หนึ่งห้ากับเก้าเจ็ดครับถ้ามักชอบกับพี่น้องก็จังนำไปลงทุนนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่สพโชคก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้ถูกหวยกันทุกๆคนครับ ให้รวยๆเฮงๆครับถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ